สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับผมมีข่าวอัปเดตอะไรเดี๋ยวมารอติดตามกันนะครับก่อนจะไปเริ่มนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับจะได้อัปเดตข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันนะครับผมที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะ โอเค วันนี้ วันนี้มีเตะวันนี้มีเตะก็กำลังคิดอยู่ว่าจะมีมีก่อนเกมดีหรือเปล่าคือวันนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลละดูดูห้องน่ารักไหมเออน่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับผมก็คิดว่าถ้าจะมีก่อนเกมอาจจะไปมีก่อนเกมเริ่มเนาะประมาณ สี่ทุ่มนะประมาณนั้นก็เดี๋ยวมารอติดตาม <laughs> ว่าว่ากลับไปแล้วมันจะวุ่นวายแค่ไหนถ้าไม่มีขอโทษทีอ่ะขอโทษล่วงหน้าไว้เลยนะเดี๋ยวไปทำหลังเกมแล้วไปคุยหลังเกมอีกทีหนึ่งแล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยพอมันปกติเลยนะ วันที่เราจะมีแบบมีแข่งหรืออะไรเงี้ยข่าวมันก็ค่อนข้างจะน้อยนิดนึงนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวมาลองฟังกันว่าวันนี้จะมีข่าวอะไรบ้างนะครับ โอเคไปเริ่มกันเลยเนาะกันที่ ข่าวของคนนี้เลยเมื่อวานฮือฮาฮือฮานิดนึงนะครับผมก็เมื่อวานเนี่ยมีรายงานจาก ไมค์ แมกกลาส นะครับผมผมแชร์ไปใน community แล้วก็เพจแล้วนะครับผมก็ มาประมาณช่วงเที่ยงคืนเนาะเออประมาณนั้นแล้วบอกว่าไมค์ แมกกลาสของเทเลกราฟนะครับบอกว่า ถึงแม้ว่าตลาดที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ตลาดนี้เนาะเป้าหมายแรกของเชลซีเนี่ยจะเป็นกองหลังนะครับผมแต่ก็ตอนนี้เนี่ยตัวรุกก็เป็นสิ่งที่ทีมต้องการด้วยเหมือนกันนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยเชลซีก็มองไปที่การยืมตัวชูอัลเฟลิกนะครับผมพร้อมกับเงื่อนไขบังคับซื้อนะเงื่อนไขบังคับซื้อเนี่ยอันเนี้ย อาจจะเป็นแล้วแต่แอตมาดริดเนาะว่าเขาจะต้องการแบบไหนแล้วเราก็ต่อรองกันอีกทีอาจจะเป็นสัญญาบังคับซื้อหรือว่าจะเป็นแบบอ่ะยืมแล้วแล้วก็อ่ะแล้วแต่แล้วแต่ผู้ยืมแล้วกันว่าจะตัดสินใจซื้อหรือเปล่าเนาะประมาณนั้นนะครับผมเขาบอกว่าเฟลิกเนี่ย สามารถลงเล่นได้ทั้งตำแหน่งปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวานะครับผมซึ่งในแผนใหม่ของเกรแฮม พอตเตอร์ในช่วงครึ่งหลังของซีซั่นนี้เนี่ย เขาอ่ะจะให้เล่นร่วมกับ Kai Havertz นะที่ถูกวางไว้ว่าน่าจะยืนเป็นหน้าเป้านะครับผมก็ไม่แน่ใจเป็น false nine หรือเปล่านะแต่น่าจะให้ยืนเป็นหน้าเป้านะครับผมสำหรับ Kai Havertz เนาะ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเชลซีอ่ะมีข่าวกับเบอร์นัวเบนาชิลแบบที่เล็งๆไว้นะครับผมเดี๋ยวมีเรื่องของคนนี้ให้ฟังด้วยเนาะก็เขาบอกว่าอยู่ที่ราคาประมาณสามสิบล้านปอนด์นะครับผมแล้วก็ แต่เป้าหมายหลักๆของเชลซีเลยเนี่ยที่เป็นกองหลังก็คือแน่นอนไปที่กวาดิโอนอยู่แล้วนะครับผมแต่มันก็มีอุปสรรคตรงที่ว่าเขาก็เป็นที่ต้องการของหลายทีมในยุโรปนะกวาดิโอนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย บาดิชิลเนี่ยอาจจะเป็นตัวเลือกไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเลือกรองนะแต่เป็นตัวเลือกที่จะมาเป็น ตัวอีกตัวหนึ่งที่อาจจะดึงมาก่อนก็ได้นะครับ ทีนี้ไมค์แมกกาผ่านไปเนาะก็มีมาเตโอโมเลโตนะครับของเลเลโวนะ บอกว่าแอตมาดริดเนี่ยต้องการค่าตัวชัวเฟลิกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านยูโรนะครับผมซึ่งตัวเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับการย้ายออกของเขาเนี่ยมันก็คือจะเป็นการยืมตัวในเดือนมกราเนาะแล้วก็อาจจะมีการพ่วงออปชั่นซื้อขาดในเดือนมิถุนายนนะครับผมซึ่งมันก็มีทั้งแมนยูอาร์เซนอลเชลซีแล้วก็บาเยิร์นเนี่ยให้ความสนใจชูเอาเฟลิกซ์อยู่เหมือนกัน ทีนี้เราฟังข่าวนี้เรารู้สึกก่อนหน้านี้นะที่ผมบอกโอ้โหไปทุ่มอะไรขนาดนั้นอาจจะแบบไม่ใช่ทางเลือกสำหรับผมนะแต่พอมันมีข่าวว่าเออยืมตัว ยืมตัวแล้วก็เพื่ออยากจะให้ที่ตัวเองเนี่ยได้ลงเล่นได้เยอะขึ้นนะแล้วก็ แต่การที่แบบพอตเตอร์จะใช้เป็นปีกเนี่ยก็ค่อนข้างใหม่อยู่เหมือนกันเพราะว่า มันก็ ก่อนหน้านี้เราก็เล่นเป็นหลังสามมาโดยตลอดเนาะมีหลังสี่บ้างหรืออะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดใช้ตัวเล่นที่เป็นปีกขนาดนั้นเพราะฉะนั้น มันมันมองได้หลายอย่าง โอเค แปลว่าถ้าสมมติจะเอาปีกมาเพิ่มแสดงว่าปีกที่มีอยู่ก็ต้องได้ถูกใช้งานเหมือนกันอาจจะเป็นข่าวดีสำหรับฮาคิมซีเยกแล้วก็คริสเตียนพูลิซิชก็ได้รวมถึงคาร์ลมาสันโอดอยที่ ที่ปล่อยยืมตัวอยู่แล้วต้องการจะเล่นในตำแหน่งที่ตัวเองถนัดนะครับส่วน โชเฟลิกเนี่ยถ้าได้มาโอเคเขาเล่นเป็นหน้าต่ำได้ด้วยเนาะแล้วก็สมมติถ้าบอกว่าจะเล่นปีกได้ด้วยเหมือนกันเนี่ยก็ต้องมารอดูว่าความยืดหยุ่นของเฟลิกเนี่ยจะสามารถ เขาเรียกอะไรนะจะสามารถถ้ามาแล้วจะช่วยทีมได้มากแค่ไหนแต่ถ้าสมมติมายืมแล้วก็บวกเงินอีกนิดๆหน่อยๆผมคิดว่าก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะแบบอย่างน้อยก็เป็นตัวรุกที่มีชื่อแล้วเราก็สามารถเอามาใช้เอามาใช้คู่คู่ต่อสู้ได้ด้วยแล้วก็อาจจะเทคนิคหรืออะไรเงี้ยความเก่งของเขาเนาะในช่วงที่ผ่านมาก่อนที่โอเคช่วง ช่วงปีสองปีเนี่ยเขาดู drop ไปก็จริงเนาะแต่ถ้าสมมติว่าเขาอยู่ในฟอร์มที่ที่น่าสนใจที่แบบที่แบบที่เขาเคยเล่นมาในก่อนที่แบบช่วงที่ย้ายมาจากเบนฟิก้าใหม่ๆก็ก็น่าสนใจเหมือนกันเป็น wonderkid เลยคนหนึ่งของวงการลูกหนังเลยนะครับก็ ทุกคนคิดว่าไง อยากได้หรือเปล่านะก็ถ้าถามผมถ้ามุดมาแบบยืมตัวแล้วก็ลองใช้ดูก่อนถ้าโอเคเราไปว่ากันราคาอีกทีนึงอย่างเงี้ยอันนี้ผมโอเคเนาะหรือว่าทุกคนแบบเฮ้ยซื้อมาเลยหรือว่าไม่อยากได้ลองแชร์กันมาดูนะครับผมสำหรับชูเอาเฟลิกนะครับ โอเค เมื่อกี้แย่ๆในไมค์แมกการ์ดแย่ๆของ ของกวาดิโอนไปนะครับก็ไปพูดถึงน้องกันหน่อยนะ เขาบอกว่าอันนี้นะรายงานจากโรมาโน่นะครับผมเขาเขาพูดถึง ตอนนี้นะแล้วก็เรื่องที่ผ่านมาในซัมเมอร์ด้วยนะครับ โรมาโน่เนี่ยบอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังเดินเรื่องนะครับผมแล้วก็กำลังพยายาม ที่สุดเนาะในเรื่องของดีลของกวาดิโอนนะครับผมซึ่ง เขาบอกว่าในซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ย เชลซีเนี่ยเป็นทีมแรกเลยนะที่ติดต่อกับไลป์ซิกไปเรื่องของกวาดิโอนนะครับผมแต่ อาจจะเพราะติดต่อช้าเกินไปนะในช่วงแบบมาก็ในช่วงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายแล้วอะแล้วก็โดนปฏิเสธข้อเสนอไป แต่สิ่งที่จะให้ฟังอันนี้เนี่ยมันน่าสนใจนะ เขาบอกว่าข้อเสนอที่ถูกยื่นไปที่ราคา แปดสิบ ล้านยูโรนะครับผมรวม add-on ด้วยซึ่งเขาบอกว่ามันเป็น แปดสิบ ที่มันเกือบแตะๆกับ เก้าสิบ ล้านยูโรเลย เพราะอย่างเงี้ยนอกจากราคาแล้วมีอะไรอีกเนาะเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยใจป้ำด้วยนะพร้อมจะปล่อยให้กวาดิโอเนี่ยยืมตัวที่ไลป์ซิกต่ออีกหนึ่งซีซั่นด้วยนะครับผมแล้วพอหมดจากการยืมตัวมาเนี่ยก็ค่อยมาเซ็นสัญญาเข้าทีมตอนปี สองพันยี่สิบสาม แต่ไลป์ซิกเนี่ยก็ปฏิเสธไปนะครับผมแล้วก็ได้ต่อสัญญาของเขาออกไปด้วยอีกทีหนึ่ง นอกจากโรมาโน่เนี่ยก็มีเบนเจคอบอีกนะครับบอกว่ากวาดิโอเนี่ยยังคงเป็นเป้าหมายหลักของเชลซีนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยมันไม่ได้เข้าใกล้ในในการตกลงที่เคยผ่านมาเลยนะในช่วงในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลย อาจจะต้องมีการพูดกันใหม่คุยกันใหม่นะครับผมซึ่งไลป์ซิกเนี่ยก็ยังคงประเมินค่าตัวที่ประมาณ แปดสิบถึงแปดสิบห้า ล้านปอนด์นะครับผมเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมันก็มีหลายทีมที่สนใจด้วยเหมือนกันเนาะเพราะว่าฟอร์มดีในบอลโลกไงที่บอกไป แต่ทีนี้ แปดสิบถึงแปดสิบห้า ล้านปอนด์นะล้านปอนด์นะครับผมมันก็อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะพอมันแปลงเป็นเงินพอมันแปลงเป็นเงินยูโรเนี่ยมันเกือบแตะมันเป็นสถิติโลกอยู่แล้วอ่ะเออมันเป็นร้อยกว่าล้านปอนด์ไปแล้วอ่ะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ เอามาดูกันมาดูกันนะว่าจะเป็นไงถ้าสมมติว่ามีกองหลังแบบแปดสิบหกล้านปอนด์หรือร้อยล้านยูโรขึ้นมาเนี่ยมันก็ กดดันอย่างที่บอกนะกดดันมาตลอดนะครับผมก็ ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่ที่อย่างที่บอกที่น่าสนใจเนี่ยมันคือ ออปชันที่เราถ้าถามผมนะออปชันที่เรายื่นไปเนี่ยมันดีมากเลยนะ แบบแปดสิบล้านยูโรบวก add-on เกือบแตะเก้าสิบล้านอ่ะแล้วก็ใจดีให้ยืมอีกหนึ่งซีซั่นด้วย แต่อย่างที่บอกนะไลป์ซิกก็คงแบบ มึงมาช้าไปไงมึงมาแบบหืมซัดท้ายตลาดเลยแล้วแล้วแบบแล้วกูล่ะแล้วกูจะแบบหาตัวเสริมจากไหนหาตัวแทนจากไหนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ อาจจะเป็นการเดินดีลที่ช้าไปหน่อยมันก็เลยเหมือนทำให้เราไม่ได้เขามาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนาะอันนี้การตีความของผมเองนะทุกคนคิดว่าไงลองแชร์กันมาดูแต่อย่างที่บอกโอ้โห พอพอเรื่องของข้อเสนอที่ยื่นไปผมว่าโอ้ดีเลยดีเลยนะครับผมแต่อย่างที่บอกถ้าสมมติว่าช้ากว่านี้หน่อยเออแบบมาเร็วกว่านี้หน่อยอาจจะดีกว่านี้ก็ได้เนาะก็เดี๋ยวรอติดตามกันว่ากวาดิโอของเราจะไปสุดที่ตรงไหนนะครับ อ่ะทีนี้พาดหัวอีกอันหนึ่งนะครับผมที่ แชร์ไว้นะครับผมก็คือในในยืนอยู่ใน cover นะอยู่ในปกนะครับผมก็บอกว่าอันนี้เป็นรายงานจากเบนเจคอบของ ซี บี เอส Sport นะครับผมบอกว่า เชลซีเนี่ยหวังที่จะเสริมนักเตะในทีมนะครับชุดใหญ่อย่างน้อยประมาณสามคนนะแล้วก็กำลังจะสำรวจเรื่องของการเซ็นแบบถาวรแล้วก็แบบยืมตัวด้วยนะครับผมเขาบอกโดยเฉพาะกองหน้านะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เรามองไปหน้าสุดก็คือคนนี้ครับผมก็คือ เลโนทอสซาเนาะเขาบอกว่าสโมสรอื่นเนี่ยก็มีเขาเรียกนะมีความเป็นไปได้ที่จะได้แบบการติดต่อแล้วก็ได้พูดคุยกับเลโนทอสซาเหมือนกันนะครับผมก็มีทั้งเชลซีแล้วก็ลิเวอร์พูลนะตอนนี้ได้ติดต่อไปที่เอเย่นของเขานะครับเอเย่นของทอสซาเนี่ยก็พยายามจะหาทีมใหม่ให้กับ ให้กับนักเตะในสังกัดของเขานะลิเวอร์พูลเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ได้สนใจอะไรมากมายนะเชลซีเนี่ยกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะเข้ามาที่ดีลนี้ดีหรือเปล่านะครับผมแต่ก็เขาบอกว่าเป็นแต่ก็มีตัวเลือกอื่นด้วยก่อนเขาในตอนนี้ด้วยเหมือนกันนะก็อย่างที่บอกกองหน้าเราเยอะมากนะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ย เชลซีกำลังดูทิศทางอยู่ว่าหลังจากตลาดเปิดแล้วเนี่ยดีลของทอสซาจะเป็นในรูปแบบไหนจะมีคนเข้ามาเยอะแค่ไหนจะถูก bid มากแค่ไหนนะอันนี้ผมเดาเพราะฉะนั้นเนี่ยกองหน้าตอนนี้เรามีใครมีมูโกโก้ อาเรียล เป็นคุณครูถูกไหมเออแล้วมีใครอีก อ่าอ่ะดาโตโฟฟาน่า เนาะแล้วมีใครอีกมีเอ่อชื่ออะไรนะ วิกเตอร์เอ่อวิกเตอร์ของไอเนี่ยของบราซิลเนาะบราซิลนะเออก็ ชื่ออะไรนะวิกตอร์ วิกเอออะไรสักอย่างน้องน้องดาวรุ่งคนนั้นอ่ะเออถ้าที่จำไม่จำชื่อไม่ได้นะก็ มีข่าวกับกองหน้าเยอะมากนะครับผมก็เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อาจจะต้อง อาจต้องดีคิดดีๆหน่อยว่าจะจัดการยังไงกับดีลของกองหน้าเนาะเพราะจ่าถ้าถามผมนะ ตอนแรกๆก็รู้สึกตื่นเต้นดีนะครับผมแต่พอเห็นฟอร์มเขาในบอลโลกเนี่ยอันนี้ส่วนตัวคนเองนะไม่รู้คนอื่นคิดว่าไงลองแชร์กันมาดูผมรู้สึกว่า เขา เขาไม่ค่อยคลิกกับเพื่อนๆเคมีไม่ค่อยได้โอเคอาจจะเพราะว่าแบบในในแคมป์ของเบลเยียมเนี่ยมันก็ มันก็มีมีปัญหากันอยู่ด้วยเนาะแต่ผมรู้สึกว่าเขา มันมีสองอย่างให้คิดได้นะทอสซาในในบอลโลกกับเบลเยียมเนี่ยมันมันไม่อัจฉริยะเกินเพื่อนไปหนึ่ง step อีกอันนึงก็คือ มึง มึงส่งพลาดบ่อยอะไรประมาณอย่างเงี้ยเออก็ก็ขอให้เป็นอย่างแรกแล้วกันอัจฉริยะเกินเนาะประมาณนี้ก็อย่ามารอดูกันนะครับผมว่าสุดท้ายกองหน้าของเราเนี่ยจะได้ใครมาเสริมบ้างและทอสซาจะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่านะครับ เบนเจคอบพูดอะไรอีกนะอ้าวเมื่อกี้ลืมพูดไปกองหน้าคนนี้ก็เหมือนกันนะครับผมโจนาธานเดวิดนะอันนี้เป็นของ กองหน้าจากลิวนะครับผมเป็นกองหน้าเขาบอกว่าเนี่ยเป็นกองหน้าอีกคนที่พอตเตอร์เนี่ยก็ชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับผมแล้วก็มีแหล่งข่าวบอกว่าการย้ายทีมในซัมเมอร์เนี่ยมีความเป็นไปได้มากนะครับผมแต่เดือนมกราเนี่ย เหมือนลิวอ่ะเขาก็ยังไม่อยากที่จะปล่อยออกไปนะครับผมพร้อมที่จะขายในช่วงปี สองพันยี่สิบสาม มากกว่า พูดตามตรงเลยอย่างที่บอกนะลีกเอิงเนี่ยไม่ไม่ค่อยได้ดูไม่ค่อยได้เห็นฟอร์มเท่าไหร่นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ ยังพูดอะไรไม่ได้เออถ้าถามผมนะเออหรือทุกคนที่เคยดูลีกเอิงมาแล้วแบบเห็นฟอร์มเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบเคยดูในแชมเปี้ยนลีกหรืออะไรเงี้ยก็ลองแชร์กันมาดูนะครับผมอยากรู้เหมือนกันนะว่าฟอร์มเป็นยังไงนะกับโจนาธานเดวิดนะครับ โอเคไปที่คนนึงนะครับผมคนนี้เนี่ยจริงๆก็ เหมือนหายไปแล้วนะแต่ก็เอากลับมาอีกแล้วมีข่าวกลับมาอีกแล้วนะครับผมกับเอสสันอาวาเรสนะของ Ajax นะครับ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยอาวาเรสเนี่ยยังคงอยู่ในเรดาร์ของเชลซีนะและทอดโบลี่เนี่ยเคยติดต่อเขาไปช่วงซัมเมอร์ใช่ไหมแล้วก็ไม่ได้ตัวมาแล้วก็มีการบอกกับนักเตะเองด้วยนะว่าเดี๋ยวอ้วจะกลับไปหาลือ <laughs> เดี๋ยวจะกลับมาใหม่นะตอนช่วงเดือนมกรานะครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปก็ได้แต่มันขึ้นเพราะอะไรมันขึ้นอยู่กับทีมซื้อขายชุดใหม่ของของเชลซีด้วยนะครับผมว่า ต้องมารอติดตามกันว่าทีมชุดทีมซื้อขายชุดใหม่เนี่ยเขาจะชื่นชอบอาวาเรสหรือเปล่าแต่พอเห็นในบอลโลกไปแล้วรู้สึกว่ามันแบบ มันช้าๆไหมเออแล้วถ้าช้าแบบนั้นเนี่ยมันต้องมีเวลาปรับตัวปะมันจะเหมือนกับตอนที่ ฟาบินโญย้ายมาหรือหรือแม้กระทั่ง คาเซมิโร่ที่เพิ่งย้ายมาแล้วยังปรับจังหวะกับทีมไม่ได้อะไรเงี้ย ก็น่าคิดเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราต้องได้เราต้องการคนที่ย้ายมาแล้วใช้ได้เลยไงแต่ถ้าสมมติว่า เอ่ออาวาเลสมาแล้วยังต้องใช้เวลาปรับตัวอีกเนี่ยมันก็อาจจะไม่ไม่ไม่คุ้มเสี่ยงหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเนาะก็รอติดตามกันรอติดตามกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมกับดีลของเอสันอาวาเรสเนาะก็เป็นกองกลางตัดเกมขนาดแท้เลยเนี่ยแหละเออสูงใหญ่นะครับผมแต่ก็มีมีปัญหาเรื่อง อาจจะไม่มีปัญหาหรอกมี เป็นสไตล์ที่อาจจะต้องมีการปรับตัวหน่อยนะครับผมถ้าสมมติมาเล่นพรีเมียร์ลีกเนาะมันอาจจะช้าไปนิดนึง ก็เดี๋ยวมารอดูกันมันก็จะเป็นแบบสไตล์ของนักเตะที่เล่นในบอลยุโรปแบบโซนอื่นมาแล้วก็มาเล่นที่พรีเมียร์ลีกเกมมันเร็วกว่าเนาะก็กลัวว่าแบบเดี๋ยวมาแล้วมันจะ มันจะมีปัญหาเออมันอาจจะแบบเล่นช้าจังหวะเกินแล้วแบบโดนฉกไปอะไรอย่างเงี้ยก็มีปัญหาแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับก็เราติดตามกันนะอันนี้เป็นอัปเดตจากเบนเจคอบของ ซี บี เอส Sport นะครับ ก่อนจะไปที่ข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังอยู่ตอนนี้เนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเค อ่ะดีลสุดท้ายนะครับผมข่าววันนี้นะที่มาเล่าให้ฟังนะครับผมอันนี้เป็นรายงานจากโรมาโน่นะครับ เขาบอกว่าการเจรจาของเบอร์นัวเบอร์นัว บาเซียดิวเอ้ยบาเออบาบาเดียชิลอู้อะไรวะเบอร์ดัวบาเดียชิลนะครับผมตอนนี้เนี่ยมีความคืบหน้าไปมากแล้วนะครับผมซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็พร้อมย้ายในเดือนมกราด้วยนะมาชกมาซบเชลซีนะครับผมแล้วก็มีการพูดคุยกันเรื่องสัญญาระยะยาวไปแล้วด้วยนะแล้วเชลซีเนี่ยก็กำลังดำเนินการเพื่อจะปิดดีลกับโมนาโกให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับผมแล้วก็มีทิ้งท้ายด้วยว่า ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนี่ยเชลซีมีความมั่นใจว่าจะบรรลุข้อตกลงกับบาเดชิลแล้วก็โมนาโกได้ด้วยเหมือนกันก็เดี๋ยวมารอติดตามกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ อย่างที่บอกนะสูงใหญ่นะครับผมสูงใหญ่แล้วก็ เออเขาเรียกอะไรนะ สูงใหญ่ดูรวดเร็วนะครับผมแต่นี่อย่างที่บอกไปดูวิดีโอมามันอาจจะยัง ยังบอกอะไรได้ไม่ชัดเนาะประมาณนั้นก็ แต่ถ้าสมมติมาอย่างเงี้ยอย่างน้อยน่าจะไว้ใจเรื่องลูกกลางอากาศนะมีโฟฟาน่ามีบาเดชิลแล้วถ้าสมมติได้โกลสูงๆอ่ะสมมติเป็นเมนดี้หรือว่าเป็นซานเชสมาอีกสักคนหนึ่งนะหรือถ้าเรื่องได้มาร์ติเนสมามันก็ยังเป็นกองเป็นแนวรับที่สูงแล้วก็น่าจะไว้ใจได้อยู่เหมือนกันนะครับผมก็ อ่ะรอติดตามกันว่า จะมาช่วยเสริมกับทีมเราได้มากแค่ไหนแล้วก็จะได้ย้ายมาจริงๆหรือเปล่าเนาะกับรับบาเดชิลนะครับผมเบอร์ดวงบาเดชิลเนาะโอเค แล้วนั่นก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์กันไว้เหมือนเดิมนะคิดเห็นยังไงนะครับผมทั้งเรื่องของ เฟลิกซ์อยากได้หรือเปล่าอ่าแล้วถ้าย้ายมาจริงๆคิดว่าเล่นตำแหน่งไหนถึงจะเหมาะนะครับผมหรือว่าไม่อยากได้ก็แชร์กันมานะครับแล้วก็ คิดว่าไงข้อเสนอของกวาร์ดิโอนที่ยื่นไปเมื่อซัมเมอร์อย่างที่บอกนะถามผมอีกทีผมก็ โอเคนะเออโอเคแต่เราจะเข้าช้าไปนิดนึงช้าไปนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวมารอดูกันว่ามกราหรือว่าทันแบบช่วงซัมเมอร์เนี่ยเราจะได้มาหรือเปล่านะครับผมสำหรับกวาร์ดิโอนนะโอเคแล้วก็ใน ของเบนเจคอบที่บอกไปนะมีทั้งทอสซาดาวิดนะแล้วก็เอสังวาเลสอยากได้ใครลองแชร์มาดูนะครับผมโอเคก็ รอฟังคอมเมนต์รออ่านคอมเมนต์ของทุกคนอยู่รอตอบอยู่เหมือนเดิมนะครับก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างที่บอกไป ถ้าวันนี้ได้กลับบ้านแล้วก็ไม่ติดขัดอะไรเดี๋ยวสักประมาณสี่ทุ่มนะสี่ทุ่มนะครับผมเดี๋ยวจะมาไลฟ์ก่อนเกมนะแล้วก็อย่าไปว่ากันเพราะคืนนี้รอดูเลยว่าฟอร์มจะเป็นยังไงอยากเห็นมากอยากเห็นมากๆนะครับเที่ยงคืนครึ่งวันนี้นะครับผมเชลซีมีเตะกับบอร์นมัธนะโอเคแล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีนะครับลาไปด้วยลาไปลาไปด้วยเลยล่ะลาไปแล้วสวัสดีครับ บาย